โคตรโคตรเกลียดมินเลนเกลียดมินเนียมากเลยเว้ย รู้ไหมเกลียดเพราะอะไรเพราะทุกครั้งที่เราเห็นมินเนียไม่สบายใจเราเห็น มินเลนเดือดร้อนอ่ะเราจะออกไป รับหน้าเราจะออกไปแก้ไขปัญหาทุกครั้ง แล้วเราก็จะโดนด่าโดนเกลียดเยอะทุกครั้งเว้ย เราอยากให้ทุกคนรู้ว่า4 ปีที่ผ่านมาเราพยายามเว้ย มันเหนื่อยทุกครั้งอะแต่มันมีความสุขแล้วมันเป็นเวลาที่หาไม่ได้อะ เราอยากให้ทุกคนเข้าใจแล้วก็ช่วยเป็นกำลังใจให้บินเลนแล้วก็เอมิลิโอด้วย ขอบคุณมากที่อยู่กันถึงทุกวันนี้แล้วก็หวังว่าทุกคนจะติดตามผลงานของสมาชิกทุกคนด้วยนะครับหวังว่าจะไม่ทิ้งกันไปไหนใช่ไหมครับ ถึงเราจะแรงแต่เราก็แคร์นะเว้ย
ปิดจบได้รุนแรงมาก <laughs> กับคำคมที่ว่าถึงเราจะแรงแต่เราก็แคร์นะครับ โอเคขอบคุณทุกคนมากๆนะครับที่ อยู่ด้วยกันมาถึงตรงนี้ ถึงโชว์สุดท้ายของพวกเรา ไม่ว่าวันข้างหน้าพวกเราจะได้เจอกันอีกไหมนะครับถ้าเจอกันก็ทักทายกันได้เหมือนเดิม
ครับ
ครับพูดคุยกันได้เหมือนเดิม
เราไม่ได้เกลียดกันเนาะเราไม่ได้รู้จักกันแค่ในฐานะมินเนียมินเลนนะครับ แต่
น้องแม็กฝาแฝดมินซู
ฮะ
ครั้งแรกที่เห็นแม็กเข้ามาในวงนะครับ
ครับ
แม็กมากับบอส
ใช่
และครั้งแรกที่เราเห็นน้องคือเฮ้ยเด็กคนนี้แม่งมินซูมากๆแล้วพอมินซูได้มาเจอได้มานั่งข้างกันแม่งอย่างกับคนเดียวกันเลยการพูดการจาการตกใจการงุนงงการพูดไม่รู้เรื่องแต่นี่เป็นแบบเวอร์ชันไทยเลยพูดรู้เรื่องเยอะหน่อยถ้าเป็นมินซูจะงงและตามไม่ทัน
เออ ใช่ ครับ
นะฮะน้องก็เลยตัดสินใจรับน้องเข้ามาฝึกตั้งแต่ปีที่แล้ว เพิ่งได้มาเต้นจริงๆจังๆกันวันนี้
โอเค
<laughs> ขอบคุณแม็กที่ตั้งใจนะครับโดนพี่ด่าอะไรมาเยอะมากๆกว่าจะ
อ่ะแม็กอยากจะพูดอะไรพูดเลย
อยากพูดอะไรฮะ
คืออยากจะขอบคุณพี่ๆทุกคนมากครับ คือคอยดูแลตั้งแต่ผมยังเต้นไม่เป็นยังงงงงักงัก ยังทำอะไรไม่เป็นเลยอะ
งองแงงแง
คือ ยังจำภาพตอนแรกที่พี่เจอพวกพี่ได้ครั้งแรก ครับจนถึงตอนนี้ก็ขอบคุณพี่ๆทุกคนมากจริงๆครับ
ก็ ตั้งใจและทำต่อไปนะครับบอกว่า เนี่ยน้องๆคนเนี้ยพวกเนี้ยน้องๆที่อยู่ตรงเนี้ยเขาก็จะ คอยดูและคอยให้กำลังใจแม็กแน่นอนเพราะว่าแม็กเหมือนมินซูมาก <laughs> เห็นแม็กทุกครั้งแล้วก็นึกว่ามินซูมาตลอดมีน้องคนหนึ่งถามว่าพี่คะพี่มินซูมาใช่ไหมหนูเห็นเดี๋ยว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 ไม่ได้มีตังค์ขนาดนั้น <laughs> นะแม็กหรือเปล่าหน้าคล้ายๆกันนึกว่าจะมีมาเซอร์ไพรส์อะไรอีกโอเคถึงเวลาแล้วเนาะที่เราจะต้อง